สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เสียงมันสีดังเสียงแก๊สในจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะพามานึ่งข้าวมื้อนี้ เอาพ่อ เป็นกันหน้าเป็นคนตัก อันนี้นึ่งรอบสองจ้ะ นึ่งรอบสองช่วง10 โมง อันย้ำรอบสองเนี่ยจะนึ่ง8ซึ่ง ซึ่งสุดท้ายจะใส่3ชั้นจ้ะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง อันเนี้ย8ซึ่งเดี๋ยวพ่อบ้านตักน้ำใส่แล้วก่อน น้ำนี่เราก็ใส่น้ำถังเด้อจ้ะ ก็ชั้นสุดท้าย รอบสองนี่ก็สิเป็น20ซึ่งแล้วจ้ะ เพราะว่ารอบแรกนั้น11ครึ่งกับบวกกับ8ครึ่ง ก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วแล้วบัดนี้ก็รออีกประมาณสัก50 นาทีก็มาเบิ่ง คันขึ้นอายแล้วก็รออีก10 นาทีจ้ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะได้เก็บ ได้อีกชั่วโมงหนึ่งเรามาดูกันนะคะ ไป พอนึ่งข้าวแล้วรอบสองเนาะนึ่งข้าวก็ปะไว้ให้มันสุกก่อนอีกชั่วโมงหนึ่ง อันนี้ถ้วยของเมื่อวานนี่แช่ไว้ให้มันเปื่อย กะ แม่ณณาเป็นคนล้างเดี๋ยวกะ กินข้าวแล้วซะก่อนจั่งสิมาล้างนี่ล่ะภารกิจแต่ละมื้อกะทั้งขายข้าวพร้อมจ้ะ ขายข้าวพร้อม เดี๋ยวพ่อบ้านก็สิพาลูกนอนแล้ว นี่ก็ขาย นี่ล่ะเงินขาย <laughs> เอาเขาไปไว้แล้วใบลอย ย้านเขามาลักเอา อันนี้ก็แก่นคูน กาฝากคูน เอาหอม10นะคะ เดี๋ยวลูกค้ามา นี่นะจ้ะ หอม10 บาท ขอบคุณค่ะ บ่ได้ตั้งกล้องไว้เมื่อกี้นี่ลืมว่าสิถ่ายให้เบิ่งลูกค้ามาจั่งซี้นะ ใกล้สิเบิดแล้วเดะนี่ข้าวนึ่งช้า นึ่งช้าโพดมื้อนี้ ใกล้สิเบิดแล้วในกล่องก็ นี่ล่ะเวลาเราเรียงก็สิเรียงใส่จั่งซี้ล่ะ เพราะยามพ่อบ้านเก็บ ข้าวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเก็บประกบกันแล้วก็มาเรียงใส่ซึ้งไว้ แล้วก็มาเรียงใส่กล่องไว้ มันจั่งบ่ปีนออก ภารกิจแต่ละมื้อก็วนเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ ล้างถ้วย นึ่งข้าวกินข้าวเอาลูกนี่ ลูกก็ดื้อกวนกันอยู่พู้น คอกก็ขยายให้แบบว่า ให้มันกว้างขึ้นเนาะให้เพิ่นอยู่ผู้เดียวแล้วบัดนี้เพิ่นงอแงนะคันขยายกว้างๆก็อยู่นำกันเบิดจั่งซี้ เพิ่นก็บ่ค่อยงอแงปานใดเพราะว่า เหมือนว่าเพิ่นถูกขังอยู่ผู้เดียวอะนะเพิ่นเล่นอารมณ์ดี บ่ได้ใส่แพมเพิร์สให้ จ๊ะเอ๋ นั่นนะเห็นคันเห็นกล้องนี่ปุ๊บจะ อาการนี่จะแบบว่า จะเปลี่ยนทันทีอะจากที่เล่นๆอยู่เนี่ยจะแบบนิ่งขึ้นอะ มาเดี๋ยวอาบน้ำ สิเอานอนนึ่งข้าวกินข้าวกินน้ำแล้วพู้นล่ะพ่อแม่กินข้าวกินน้ำแล้วสิพาเพิ่นนอนจั่งสิเอาเพิ่นอาบน้ำ เพิ่นจั่งนอนนอนโดนเนาะมันเย็นมันสบายโตนะ อีกจักหน่อยจั่งมาเบิ่งนึ่งข้าวเนาะจ้ะเนาะเก็บข้าว <laughs> แม่ณณาก็มือใหม่เนาะเว้าผิดเว้าถูกอยู่จ้ะ ก็จักหน่อยจั่งสิพาไปเบิ่งบัดพ่อบ้านเก็บข้าว โอ้ยพ่อบ้านล่ะปิดแก๊สแล้วบ่บอกแม่บ้าน
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วเพิ่นว่า แล้วก็บ่ฮ้องบอกว่ามันสิสุกลุกสุกแล้วเด้อก็บ่ว่าแล้วคาแต่กินข้าวอยู่ มาเบิ่งพ่อบ้านเก็บข้าวแล้วจ้า เทสเบิ่ง แห้งเรียบร้อย ต้องใส่ถุงมืออันหลายชั้นเด้นี่มันร้อน ใส่ถุงมือยางพร้อม ใส่ถุงมือพลาสติกด้วย มันคือเหลืองนะ ภาพมันเหลืองเมื่อกี้ มาเบิ่งเราเก็บใกล้ๆกัน ตาย้านอายอันมันขึ้นใส่กล่องอย่างมันมัว เราจะประกบกัน เอาอันหน้ามันประกบใส่กัน แล้วก็ลงใส่กล่อง เอาตัวนี้คือบ่ได้ประกบเพราะ แล้วจะเรียงสลับกัน มันร้อนได้เฮ็ดช้าบ่ได้ทั้งย้านข้าวสิแห้งพร้อม มันต้องฟ้าวเฮ็ด แล้วก็เรียงสลับใส่ช่อง เพราะว่ามันสิได้ล็อกอัน โอ้ย ลูกค้าก็มา อันต่อ บางอย่างนี่ลูกค้ามา จั่งซี้แหละมันยากคันสิเฮ็ดอัน ว่าตอนลูกชายอยู่ว่าสิเฮ็ดก็บ่ได้พากันเฮ็ดจักเทื่อ นี่ใกล้สิเต็มกล่องละ นี่จ้ะ เอาส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็พอเข้าใจอยู่ดอกเนาะ จ้า เบิดไปสองซึ้งครึ่งละ จ้ะ แล้วเราก็เรียงไว้ เอามาอีก เดี๋ยวไปเฝ้าหน้าร้านให้ลาวก่อน ลูกค้ามา วันนี้อันสิมาพาเคาะขายค่ะ ข้าวในกล่องที่เคาะไว้มันเบิดแล้ว สิได้เคาะไว้ ยากเนาะ มันก็บ่ได้เห็นหน้าอันนี้เฮ็ดนำพ่อบ้าน ถ่ายเอง เฮ็ดเองซี้นะ มันบ่มีคนตั้งถ่ายให้ พ่อบ้านก็เก็บข้าวอยู่ข้างหลัง อันนี้ลูกค้ามาซื้อข้าว ข้าวเบิดแล้วสิได้เคาะไว้ มันต้องใส่ถุงมือเนาะจ้ะ มันร้อนพร้อม สะเทือนบ่เนาะ ยามเคาะย้านกล่องมันสะเทือน อันนี้ก็ข้าวธรรมดา 4 ถ้วย 10 จ้ะ โอ้ นั่น เคาะไปเพลินแล้วลืม แล้วก็ใส่กล่องไว้ แล้วถึงภาพสอง อันเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังยังบ่ค่อยเก่งก็เลย บ่ได้เฮ็ดแบบ อันนี้คือเพิ่น ตัดต่อหรือว่าถ่ายทำยังบ่ทันได้อันนี้ เอาพอเข้าใจก่อนเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้ล่ะคร่าวๆจ้ะ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้า คันมีเวลากะ มื้อใดมีเวลากะใกล้ๆหวยออกก็สิพาไปเบิ่งหวยเบิ่งอ่างน้ำมนต์แม่นซั้นเนาะ ก็สิพาหาเลขหาหยังนำแหน่ก็สิ ค้าขายข้าวจั่งซี้ล่ะ <laughs> อาชีพหลักเราเนาะ อันนี้คือแน่นอนคือรายได้ที่เราได้แน่นอนอยู่แล้วจั่งซี้นะ เพราะว่าเราเฮ็ดคลิปก็จักสิได้เปิดสร้างรายได้คือบ่ อาชีพหลักๆเราถิ่มบ่ได้มันก็คือขายข้าวมันก็เลย บ่ค่อยได้มีไปไสบ่อยจั่งซี้นะบ่ค่อยได้ก็สิไปแค่ละแวกใกล้ๆที่พอที่ไปได้เพราะว่า มีลูกน้อยพร้อมแล้วก็ต้องขายของจั่งซี้จ้ะ ก็เอาเท่าที่พอ เฮ็ดได้คลิปหวยก็ แต่ว่าส่วนมากก็สิเอานำความฝันเจ้าของ เอานำความฝันเอานำเซนส์เจ้าของมากกว่านะแต่ว่า อันที่พาไปเบิ่งก็คือมันเป็นแบบว่าหลายคนเพิ่นศรัทธาเพิ่นเชื่อเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ให้แม่นอยู่จั่งซี้นะก็เลยพาไปเบิ่งจั่งซี้นะ อันนี้คือของจริงรายได้ของเราจั่งซี้นะมันถิ่มบ่ได้จั่งใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าขอบคุณที่เป็นกำลังใจจ้าสวัสดีค่ะ